ละครไมซากุระเรื่อง เพื่อนขี้ขโมย ขจี หญิงสาวหน้าตาดีในโรงเรียน เธอนั้นมีจุดเด่นที่สง่างามอย่างยิ่ง นั่นก็คือสีผมของเธอ โอ๊ย ดูยายพวกนี้สิ สีผม ไม่มีเอกลักษณ์เลย สีแดงๆ คล้ำๆ ครึ้มๆ กันไปหมด อีนั่นก็แดง อีนั่นก็แดง ส่วนผู้ชายก็สีน้ำตาล ดำไปหมด ดูอีนี่สิ สีขุ่น แล้วก็ดูอีนี่ สีมืด สีไม่เห็นสดใสเหมือนสีผมฉันเลย เสียดาย นี่ถ้าฉันใส่คอนแทคเลนส์นะ แม่จะเอาให้ตาสีชมพูแวววาวไปเลย เอ๊ะหรือสีเหลืองดี ดูอีนี่สิ ผมก็สีแดงอีกแล้วอีแพรนี่ ส่วนคนนี้ก็ สีผมแตกต่างนิดนึง ฉันชอบ หัวหน้าห้องเลยนี่ ชื่อว่าซิมสินะ ชื่ออย่างกับซิมที่ใส่โทรศัพท์ฉันอย่างนั้นแหละ <laughs> แต่บังเอิญโทรศัพท์ฉันมันเครื่องละแสนน่ะ นายซิมคงจะเป็นซิมให้ฉันไม่ได้ <laughs> พูดแล้วก็ตลกเนาะ ขจีมักจะชอบนินทาคนอื่นเสียงดัง เพื่อแกล้งทำเป็นให้บุคคลคนนั้นได้ยินเสียงที่เธอกำลังนินทาอยู่ ถึงขจีเธอจะรวยมาก แต่เธอก็มีนิสัยที่มักจะชอบขโมยของของคนอื่นอยู่เป็นประจำ <coughs> แพร แพรจ้าแพร ขอโทษนะ วันนี้ฉันลืมเอาปากกามาน่ะ แพร ยังไงอะ เธอน่ะ ฉันขอยืมหน่อยได้ไหมอะ แพรเองก็รู้ว่าเพื่อนคนนี้นั้นเคยนินทาเธอมาเมื่อสักครู่นี้เอง มานินทาแล้วมายืมแบบนี้ใช้ได้ไหมเนี่ย เออ นี่จ้ะ ขอบคุณมากนะจ๊ะแพร เนี่ยเห็นมีคนนินทาเธอนี่ ยังไงเนี่ยก็จริงอย่างที่เขาว่าละเนาะ ว่าพวกเธอเนี่ยก็สีผมคุณคุณคุณ ดูสิแพรเธอสีผมเหมือนวิวเลยอะ สีผมสีเดียวกันเลยเนาะ ไม่เหมือนฉันโดดเด่นกว่าคนอื่น สีเขียวสดแน่ ใช้ดีกว่า เฮ้ย อยากประหยัดแอร์ที่บ้านจริงๆ ถึงฉันจะรวย แต่ช่วงนี้มันหน้าร้อนนี่นา ก็คงอย่างนั้นเลยนะ ถ้าจะมาตากแอร์ฟรีๆ ประหยัดเงินที่บ้านก็คงไม่เป็นอะไรเนาะ เพราะมันคือการประหยัดเงินชั่วคราวของฉัน หน้าร้อนผ่านไปน่ะ เดี๋ยวฉันน่ะ จะไม่มารบกวนแอร์ที่ห้างของเธอละกันนะจ๊ะ น้องเชลลี่ สวัสดีค่ะ พี่คจี สั่งอะไรดีคะ เออ เชลลี่จ๊ะ เดี๋ยวพี่ขอเดินดูก่อนละกันนะ แอร์น่ะเย็นก็จริง ถ้าฉันหาวิธีที่จะต้องไม่ต้องมาเดินไปแบบนี้ก็คงดี อ๋อ คิดออกแล้ว ยืนอยู่นิ่งๆดีกว่า ให้เหมือนดูแพ็คของ จะได้ดูมีแบบว่า จะได้ดูมีศักดิ์ศรีหน่อย โอเค ขจีทำเป็นเดินเลือกของอยู่สักพัก ก่อนที่เธอ จะเดินมาจนถึงแถบน้ำ ก่อนที่เธอจะเดินมาถึงแถบน้ำ อุ๊ย น้ำโค้ก อยากกินนานแล้วอะ แต่เผอิญไม่ได้พกเงินออกจากบ้าน กะแค่จะมาตากแอร์เฉยๆ เห็นปกติไม่ได้เอามาขาย วันนี้เอามาขายแล้วนี่ งั้นถ้าฉันจะแอบขโมยไปสักขวดสองขวด คงไม่เป็นอะไรหรอกเนาะ กินน้ำโค้กแล้วก็อิ่มนะ แต่ว่าฉันเลี้ยงแค่ รักกี้ก๊อฟจะดีหรอ รักกี้คงเหงาแฮะ รักกี้ก็คือแมวสุดที่รักของขจีที่เธอเคยไปขโมยมากับเพื่อนสาว สมัยตอนเธออยู่ตอนประถม เอ๊ะนี่อะไรเนี่ย บ้านมีรหัสงั้นเหรอ กดกากบาทไปเลยจ้า เฮ้ย เจ้าของบ้านนี่ก็โง่ สร้างรหัสมาทำไมกัน ถ้าสร้างมาแล้วจะยกเลิกได้แบบนี้ <laughs> อุ๊ย บ้านนี้มีหมาด้วย ถ้าฉันจะรักหมาไปสักตัวหนึ่ง คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง อุ๊ย สกปรกที่สุด หมาเนี่ย ให้หมาเดินตาม วิ ให้เดินตามด้วย นี่เจ้าหมาตามมาเลยนะ ฉันไม่อยากอุ้มแกหรอกสกปรก รีบๆตามมาเร็วเดี๋ยวเจ้าของแกก็มาหรอก เจ้าของเขาจะมาหรือยังเนี่ย นั่นไง หมาของฉัน ป๊อกกี้ นั่นป๊อกกี้หมาของฉันจริงๆด้วย ยายผู้หญิงคนนี้นี่ ขโมยหมาคนอื่นมั่ว ฉันเลี้ยงร็อบบี้ เอ้ย ป๊อกกี้ มาสามปี กว่าจะโตเป็นวัยรุ่นได้ขนาดนี้ ช่างขโมยกันได้ นี่ คุณ จะเอาหมาของผมคืนมาได้ยัง หมา หมา หมาเหมือนอะไรกันคะ นี่มันหมาของฉัน ฉันน่ะเลี้ยงเจ้าตัวเนี้ยมาตั้งห้าปีแล้วนะคะ คุณมั่วหรือเปล่าคะเนี่ย นี่ แล้วก็เข้าบ้านฉันมาโดยไม่ได้ขออนุญาตด้วย ฉันจะแจ้งความนะ แจ้งเลยครับ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน จะได้ไม่เปลืองเงินค่าโทรศัพท์ ผมก็จะแจ้งเหมือนกันว่าคุณขโมยหมาของผม หมาตัวนี้ของผมครับ อะไรกัน นายมีหลักฐานหรือไง ไม่มีหรอกครับ แต่ว่าผมน่ะเลี้ยงมันมา คุณจะมาเอาไปแบบนี้ไม่ได้นะครับ คุณจะเอายังไงคะ ผมจะบอกไว้เลยนะครับ ว่าผมน่ะมีญาติเป็นตำรวจ ก็ได้ ฉันยอมก็ได้ เอาหมากลับไปเลย ครั้งนี้ฉันฝากไว้ก่อน ไม่รับฝากครับ ช่วยเอาคืนไปด้วย นี่นะคะจำเอาไว้เลยนะคะ น้องๆ อย่าเป็นคนที่ชอบขโมยเหมือนกับคาจีนะ ถ้าใครอยากไม่พระ ถ้าใครเนี่ยอยากที่จะเป็นสมาชิกของช่องข้าวประทำโย ก็ เชิญกดติดตามไว้เลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าเนี่ยแอดมินเนี่ยข้าวนะคะจะขอแทนตัวเองว่าแอดมินนะคะ เป็นคำสำหรับผู้จัดการทางหัวหน้าเพจเลยนะคะสำหรับคลิปหน้าเนี่ยแอดมินนะคะก็จะทำเป็นเกี่ยวกับ เออคลิปสอนใจแบบนี้แหละ แต่ถ้าทุกคนเนี่ยไม่อยากพลาดชมคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับเพจของแอดมินด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆ ที่สนุก พาช่องเราไปถึง หนึ่งพัน ซับให้ได้นะ ถ้าถึง หนึ่งพัน ซับเมื่อไหร่แอดมินเนี่ยจะมาแจกของขวัญในเกมกันนะคะ แต่ทุกคนจะไม่ได้จะแจกค่ะ แอดมินเนี่ยก็จะแจกของขวัญในเกม Minecraft กันนะคะ ว่าใครได้อะไรกันบ้างเอ่ย สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ